สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นสิเท เทปูนตอม่อเสากำแพงเด้อเสากำแพงสำเร็จรูปวัดป่าเด้อพี่น้องใกล้สิเสร็จแล้วเด้อใกล้สิเสร็จแล้วนี่คือทางทางด้านเดียวด้านทิศตะวันออก เหลือด้านทิศตะวันออกเด้อพี่น้องเด้อเหลือด้านทิศตะวันออกอู้เข้าตายแล้งเด้อทางนั้น ทางนั้นก็เข้าตายแล้งแล้งคักแล้งคัก
กันหนาม
ยามทำงานเสร็จหมาสิเอาไปนำบ่ล่ะ
ไปแล้ว
ฮะ
เอาไว้ไม่ได้หรอก
โอ้ <laughs> จักแล้ว
ทิ้งหมาไม่ได้
เดี๋ยวพวกเฮ็ดศาลาเนาะพวกเฮ็ดศาลาปีกายเนาะ ยามไปบ่เอาไปนำเนาะ <laughs>
เลี้ยงเขาแล้วก็ต้องเอาไปให้ตลอด
อ๋ออ๋อจ้ะจ้ะ <laughs>
ภาษาคือคน
อืมอุ้ยหมาเพิ่นก็บ่มีขนเนาะ
อย่างนี้ใช่ไหมพี่เจ
อันนี้เขาเอิ้นกันฐานแตกติแม่นบ่ อ๋อกันฐานแตก
พัง
อืม ใกล้สิแล้วแล้ววันนี้ก็เทฐานแล้วบัด
ได้กลับบ้านแล้วลูก กลับบ้านแล้วลูก เนี่ยกบกบตรงนี้อย่างเงี้ย กบเออ ตอดเลย ขออ่อนเลยล่ะขอตกเลยล่ะ
ซื้อหยัง ซื้อหยังสุนัขเจ้า
กี้กี้กี้
กิกี้กิกี้โอ้มันรู้จักเนาะพุ่นน่ะ เอิ้นชื่อก็งวกเลยเด้อนั่นเนาะ เพลงกล่อมบ่มีเพลงกล่อมบ่โอ้นอนหลับแล้ว โอ้หลับแล้ว
ขาเด้อน้องเลย
เออชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำตัว ชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก็ตามตามหมาเดินเท่านั้นเออน่ะโอ้ย <laughs> คนรักสุนัขคนรักหมา เอาน้ำเอาน้ำมาใส่ให้หยังเนี่ย อ๋อก่อนเทปูนลง อืม
กล้วยนั่นแหละกลัวมันแบบมันแตกใส่ไปก่อนกลัวแต่เอาออกยาก
อืมอืม
มันไม่ใช่ดอกออก มันเขาก็มีไปก่อน
โอ้ลมแรงทั้งคนเขาตายแรงเด้อเสียงแดงแย่ว่าอยู่
โดนแล้ว
เขาตายแรง
ครึ่งชั่วโมง
ไม่ไปไหน ไม่
อืม
ไม่มีตะปู
เทตอม่อเทตอม่อ
มันจะได้ถ่ายรูปแล้ว
แล้วแล้ว
เทตอม่อ
ถ่ายเราไม่ส่งโทรศัพท์พังหมดนี่
ได้ได้ได้
ไอ้ลุงส่งให้เราลุงถ่ายไว้
<laughs>
ลุงส่งมา
เดี๋ยว
ถูกไหมจ๊ะ
ตอม่อ ตอม่อเสากำแพงเด้อเทเทพื้น ฝังเสาตรงเขาเอิ้นตอม่อเด้อพี่น้องตอม่อ ตอม่อ เอ้า แข็งแรงแข็งแรง มันข้ามไม่เนาะ อืม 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 โอ้ไหลเป็นสายน้ำซั่น
โอ้
ใหญ่แล้วใหญ่รู้
<laughs>
ได้ไหม
เท เทตอม่อต้นเสา กำแพง ปกเสากำแพงเทเป็นตอม่อ เทเป็นตอม่อบัดนี้เฮ็ดเฮ็ดแผ่นกระเบื้องสำเร็จรูป เป็นตอม่อเด้อพี่น้องเป็นตอม่อ
มีแนวกวดหาแนวมากวดล่างมันหนัก หิวไปมันหนัก
เรื่องไหนเธอเอามากี่อัน
นี่ที่กวดลาง
เออโอ้
อีกหน่อยอีกหน่อย
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วไปแล้วไปแล้ว
ว้าว
อู้
มีแนวกวดบ่
ไม่ต้องกวดแล้วครับ
เกียงกวดแล้วมึง เกียงกวดล่าง
ก็เอาเดี๋ยวก็เอาถังมาใส่
ขาดนิดหน่อยไม่เป็นไรใช่ไหมทางลงเอาแล้ว สุพรรณสุพรรณ อันนี้มาจากเพชรบูรณ์บอกเอาเพชรบูรณ์คือบอกไทย
โอ้ยเจีย
โอ้อีเจียน
เอาได้โคราช
ไทย
โคราชอีก
ไทยเพชรบูรณ์
น้องไทยเนี่ย
อันนี้อยู่ต้นสาง
คนเฒ่าคนแก่ ก็อยู่เสริงสาง
โอ้ยมันกุ้งตัวนี้ <laughs> ลมไหม้
เอาพี่ไปรูดเอา
ตูดไปแต่ละหลุมเนาะเอาอันนี้อันนี้มาใส่ติเนี่ย หลุมนี่ ฮะ มันรั่วอ๋อมันรั่วมันรั่ว เทตอหม้อเทตอหม้อเทตอหม้อ คนละชุด ชุดเจ้านี่ชุดนี้นะพี่น้องต่อไปเป็นชุดใหม่แล้ว ต่อไปเป็นชุดใหม่แต่ว่าเทแบบเดียวกัน
หาเกียงขวดนั่งลงจมยังมาหนัก ล่างกับสองร้อยกิโลแล้ว คูณอีกร้อยกิโลสามร้อยเพื่อตายหมดเลย
<laughs> กำลังนี่ กำลังดีเด้อกำลังดีเด้อ เปลี่ยนพนักงานหมุนชุดใหม่ละ ชุดใหม่เด้อ ทำต่อกัน ชุดใหม่
พอแบบเอา
เริ่มใหม่แล้วแบบใหม่ ที่ผ่านมาแบบเหล็ก
เอา
เด้อพี่น้องหลังจากเทปูนแล้ว หลังจากเทปูนแล้วเป็นเป็นตอม่อ ต้นเสา ต้นเสาใส่กระเบื้องมันจะเป็นจังซี่เด้อนี่ แล้ว มันจะเป็นตอม่อนี่มันหลุมใหญ่ๆ เดี๋ยวเอาแมคโครน้อยถมตัวพี่น้อง ถมให้ดินเสมอกันมันนี่ก็ใส่แผ่นสำเร็จรูป เฮ็ดกำแพงสำเร็จรูปมันสิมีร่องเด้อแต่ละเสามันสิมีร่อง ถม ถมตอม่อแล้วพี่น้อง มันเป็นเทแล้วล่ะมันเป็นเทไหม มันเป็นเทรถโม่ปูน โคน้อยใส่ใส่งานได้หลายอย่างครับ ที่เราก็สิใส่แผ่นกระเบื้องเด้อพี่น้องแผ่นกระเบื้อง ถมแล้วแม่บ่ได้ เทแล้วให้แมคโครน้อยถม หลังจากแกะแบบออกแล้วแผ่นกำแพง แผ่นแผ่นกำแพงสำเร็จรูปกาสร้าง แผ่นกำแพงสำเร็จรูปตาสร้างให้กำแพงเลย อืม เป็นแผ่น ประมาณหน้าแปด หมากตรงเลงมาขายถึงที่เลย
ตอนนี้
โอ้ มีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะขายอย่างแน่เหรอครับ
เจียว
ฮะ
หลายหลายอย่างนี่ครับผลหมากรากไม้
โอ้ขายหลายอย่าง
ครับ
มีหลายอย่างหลายแนว
ผักผลไม้ของสดขนมจีน
อันนี้จักบาท
อืม
แหนมปลาส้ม
อันนี้จักบาทพ่อค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
อืม อย่างละห้าบาทคือสิบ่มีเนาะครับซุมื้อ
นี่ครับนี่
ติ
ปลาตั้งโกใส่นมห้าบาท
อ๋อว่าต้องโขใส่นมห้าบาทยังยังอยู่ติ
ข้าวต้มผัดห้าบาท
โอ้ห้าบาทยังยังอยู่ตัวราคาห้าบาทยังมีตัวเนาะ
อันแบบนี้นะครับมันแบบนี้โคนหนึ่งนี่อิ่มเลย
เออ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 
มีอีหยังเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้โอ้โอ้
ตับไก่ย่างหมูปิ้ง
ของสดบ่มีบ่
กล้วย
ตับไก่ย่างหมูปิ้ง
สดหมดละบ่
นะ
ของสดหมดละบ่
ของสดว่ามีอะไรบ้าง
กล้วย
ได้สองอัน
กล้วยไข่ดอกกระเจียว
โอ้มากะดอกกระเจียว เห็นบ่เป็นดอกกระเจียวบ่ใช่บ่กันน่ะ
ดอกกระเจียว
โอ้ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
อืออ๋อดอกกระเจียว
ผมมองว่าไม่ใหญ่นี่จะมากระท้อน นี่จะมากระท้อน
มีแต่กระท้อน
อะไร
มี
มีตับไก่ไหมครับ
นี่ครับนี่
เนี่ยก็